สวัสดีครับ คลิปต่อเนื่องจากที่ Fairy Update นะครับ อย่างที่2นะอยู่ใน ภารกิจรายวันที่เป็นรูปขนนกเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ เป็นรูปขนนก อึดนะ มันชื่อว่ารางวัลที่ใช้งานอยู่นะครับ สะสมให้ครบ 500 นะครับหอย 500 มันได้อะไรมาไล่ดูกัน อันนี้ไม่มีปกติอันนี้ได้ทรัพยากรดินปกติ อันนี้มีเหรียญที่ใช้งานอยู่เพิ่มขึ้นมาครับ ปกติไม่มีนะ นี่ Fairy Update ปุ๊บก็เลยมีนะครับ ได้มา 5 เหรียญ ที่หอย 120 นะครับ 180 ได้เนื้อ 250 260 ได้ ไข่ฟ้า 304จ้า340 ได้เหรียญที่ใช้งานอยู่อีก 5 เหรียญ นะครับ 420 ได้ทรัพยากร หอย 500 ได้เหรียญที่ใช้งานอยู่อีก 10 เหรียญ รวมแล้วใน 1 วันถ้าคุณเก็บหอยครบ ถึงหอย 500 นะครับ คุณจะได้วันละ 20 เหรียญ แล้วยังไง นี่ครับ รางวัลที่ใช้งานอยู่ นี่ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง 1,500 เหรียญ คุณจะเลือก แมงนำทัพสัตว์ป่านำทัพได้ 1 ตัว นะครับ 1,000 เห็นไหมของบนบอกแล้วผมได้มา 5 จากทั้งหมด 1,500 สะสมครบ 1,500 เหรียญ วันหนึ่งได้ 20 เหรียญถ้าได้ครบ ถึง 500 นะ คุณจะได้ 20 เหรียญ 20 เหรียญ 1,500 หาร 20 ได้ 75 ก็คือคุณถ้าคุณขยันทำกิจกรรมภารกิจหอย ไอหอย 500 ทุกวัน เป็นเวลา 75 วัน นะครับ 75 วันก็เดือนหนึ่งมี 30 วันก็ 2 เดือนครึ่ง ในเวลา 2 เดือนครึ่งคุณจะได้ แมง 1 ตัว แน่ อ้าว มาดูแมงกัน นะครับ เริ่มต้นที่ต้องเลือกนะ ต้องเลือกแมงใดแมงหนึ่งนะครับ ต้องเลือกแมงใดแมงหนึ่ง นะ แมงมุมมงกุฎเพลิง แมงตัวแรกคือแมงมุมมงกุฎเพลิง เป็นแมง สำหรับมดยิงครับนำทัพมดยิง นะ ถ้านำทัพมดยิงมันจะออก นี่ไงมันจะมี status หรือว่าเป็น buff ให้กับมดยิงนะครับ เพิ่มการโจมตีมดยิงเพิ่มการป้องกันมดยิงเพิ่ม speed เดินทัพ เพิ่มความเร็วในการต่อสู้ มีโอกาสที่ trigger การโจมตีที่โหดร้ายเมื่อพบมดยิงอะไรวะ trigger นี่คืออะไรวะ โอ้โหตัวเล็กเกิน หลังจากการโจมตีปกติแต่ละครั้งของขบวนเล็กมดยิงทั้งหมดฝ่ายเรา ประจุจากการโจมตีที่โหดร้ายบวก1หลังจาก ซ้อนกันครบ7ชั้น เดี๋ยวนะมดยิงอ่ะสมมติถ้าใช้มดยิงครบทั้ง3ขบวน7ชั้นก็ การโจมตียกที่3ใช่ไหม ยกละ3ใช่ป่ะ ขบวนเล็กแถวหลังของฝ่ายเราจะสร้างความเสียหาย 210% ให้กับศัตรูทั้งหมดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย และประจุจากการโจมตีที่โหดร้ายจะถูกนับอีกครั้งหลังจากสร้างความเสียหายแล้วโอ้ยยอก ทุกๆรอบที่3ทุกๆรอบที่3ใช่ไหม ครั้งที่7นะครับประมาณรอบที่3ก็จะ ซัดตู้มจากแถวหลังสุด ตบหมู่ 210% ตบหมู่แบบโดนหมดด้วยนะครับ ไอ้ยา ไอ้ยา อ่ะ เป็นมดช่วยได้ด้วยนะครับแมงช่วยไม่ใช่มดช่วยแมงช่วยต่อสู้ เพิ่มโอกาสเหมือนกันอันเดียวกันป่ะเนี่ย ใช่ ถ้าเอาไปช่วย ก็มีเอฟเฟกต์นี้เกิดขึ้นเหมือนกัน เพิ่ม HP การโจมตีจาก skill พิเศษเมื่อพบมดยิง การป้องกันจาก skill มดพิเศษ การโจมตีบุกรุกของมดยิงบุกรุกนี่คือไปตีชาวบ้านไปตีรังเขา เพิ่ม damage ของมดยิงเมื่อ up สุด ที่เขาเรียกว่าดาวเต็ม11ดาวนะนี่ โจมตีบวก10 60% ป้องกันบวก60 speed เดินทัพ70ความเร็วต่อสู้120อ๋อ นี่แต่โอกาสที่จะเกิดไม่ใช่ 100% ครับขอโทษต้องมาดูตรงนี้ โอกาสที่จะเกิด อยู่ที่ 50% เมื่อครบรอบที่7ยังต้องมาวัดดวงอีกนะ แล้วถ้าเอาไปเป็นแมงช่วย นะครับเป็นแมงช่วย แมงเดินตามอ่ะนะครับ มันจะเหลือ 25% โอเคไม่ได้ออกแน่ๆนะออก1ใน4นะครับมีโอกาสออก1ใน4ก็ถือว่าโอเคอยู่ถือว่าโอเคอยู่ มีลูกเล่นที่เป็นการโจมตีนะครับที่เล่นเป็นการโจมตี โอเค แมงมุมมงกุฎเพลิงนะ แปลกที่แมงมุมมาอยู่กับมดยิงนะครับ ไม่ค่อย เห็นนึกว่าแมงมุมจะไปอยู่กับมดกาดซะอีก ต่อไปครับตัวที่2นะครับด้วงเหล็กนะ ด้วงนี่เป็นมดกาดนะเปลือกมันแข็งนะมันก็เป็นมดกาด ด้วงเหล็กให้อะไรไปดูนี่ดีกว่า ไปดูเมื่ออัพเต็มเลยดีกว่า <laughs> ขี้เกียจดูเยอะ อ่ะเมื่อคุณอัพเต็มนะครับ11ดาวนะครับ การโจมตีของมดกาด 60% การป้องกันของมดกาด 60% speed เดินทัพ 70% บวกนะ ความเร็วในการต่อสู้บวก 120 นะครับโอกาส trigger effect หนามเมื่อพกมดกาดอะไรวะ 25% โอ้โหไม่สูงอ่ะโอกาสไม่สูงเลยแต่มันคืออะไร ในการต่อสู้เมื่อขบวนเล็กมดกาด อะไรเนี่ยแถมหน้าแถวสิ สะกดผิดแถวหน้าของฝ่ายเราได้รับความเสียหาย มีความน่าจะเป็นที่จะดีดกลับ 50% ของความเสียหายที่เกิดจากผู้โจมตี ได้รับผลกระทบจาก status การโจมตี อ้อ ถ้าใครดูมังกรหยกมันก็เหมือนเกราะเม่นอ่อน น่าเกราะเม่นอ่อนที่อึ้งยงใช้ โดนตบแล้วคนที่ไปตบ ได้รับ หนามจากเกราะเม่นอ่อนนะครับ <laughs> ได้รับหนามจากเกราะเม่นอ่อนด้วย นะเป็นเหมือนเกราะหนามมาว่างั้นเถอะ นะครับแต่มีโอกาสติด 25% แล้วเมื่อติดก็จะ ตีไม่เรียกเคาน์เตอร์นะจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเกราะสะท้อนน่ะ เป็นเกราะหนามหรือเกราะสะท้อนน่ะสะท้อนออกไป 50% คือคนที่ตีอ่ะโดนด้วย 50% เราโดนเต็มๆนะแล้วเขาก็โดน 50% นะครับแต่มีโอกาส 25% ที่จะติด มันไม่ต้องนับรอบ ไม่ต้องสะสมด้วย ได้เลย โดนตุ๊บ วัดดวง1ใน4จะออกหรือไม่ออก skill นี้ นะครับ โดนตบมาตบก็สะท้อนกลับนะสะท้อนกลับ เกราะหนามมากกว่าไม่ใช่เกราะสะท้อนเพราะว่ามันไม่ได้สะท้อนพลังโจมตี มันศัตรูโจมตีมาเราก็เจ็บแต่ศัตรูก็เจ็บด้วยเรียกว่าเกราะหนามดีกว่านะ <laughs> ถ้าเป็นเอาไปช่วยนะครับเป็นแมงช่วยแมงเดินตามก็จะเหลือ 15% แต่ต้องแถวหน้านะต้องเป็นแถวหน้า เพิ่มเลือดมดกา 40% นะครับอันนี้เมื่อดาวเต็มนะ11ดาวนะครับการโจมตีจาก skill มดพิเศษเมื่อพกมดกาบวก 50% นะครับการป้องกัน จาก skill มดพิเศษบวก 80% นะครับ การโจมตีบุกรุกของมดกาก็คือไปตีหลัง บวก 40% ป้องกันบุกรุกบวก 40% แล้วก็ damage มดกาบวก 25% นี่คือในส่วนของด้วงเหล็ก มี เกราะหนาม มีเกราะหนามเกราะเม่นอ่อนนะครับ ถ้าใครเคยดูมังกรหยกนะ เอามาทำใหม่ดิไม่รู้ ต้องมีดิยงเจอใช้กับ ใคร ต่อไปครับ แมงป่องแส้ นี่แมงป่องแส้นะครับ เป็นของสายลำเลียง นะครับนำทัพมดลำเลียงเป็นหลัก นะครับ skill มีผลกับมดลำเลียงว่างั้นเถอะ อ่ะ มาดูที่ skill เต็ม นะครับมาดูที่ skill เต็ม 11 ดาวนะครับ การโจมตีของมดลำเลียงบวก 60% นะครับป้องกันมดลำเลียงบวก 60% speed เดินทัพบวก 70% ความเร็วต่อสู้บวก 120 โอกาสที่จะ trigger effect พิษ สูง เอาละ 30% ถ้าเป็นแมงเดินตามนะครับ โอกาสลดลงเหลือ 20% แล้วไอ้ trigger พิษนี่คืออะไร เมื่อขบวนเล็กมดลำเลียงของฝ่ายเราปล่อย skill การต่อสู้ ทุกครั้งขบวนเล็กหนึ่งขบวนใด ของฝ่ายศัตรูจะเข้าสู่สถานะที่มีพิษร้ายแรง อัตราความเสียหาย 110% เป็นเวลาหนึ่งรอบอ้าว เดี๋ยวนะ skill ต่อสู้ มดนำ ที่มี skill ต่อสู้ปล่อย skill ต่อสู้นะครับจะมีโอกาส 30% ที่ ศัตรู จะเข้าสู่ จะติดพิษ 110% อีก คือ ไม่นับรอบไม่ต้องสะสม มีโอกาสออก 30% มีโอกาสออก 30% ทุกรอบที่ skill โจมตีออก ถ้า skill โจมตีมี ตัวหนึ่งมันจะมีโอกาสจะมี skill โจมตีได้3 skill ใช่ป่ะ skill 2 skill 5 skill 8นะครับ ถ้าติด skill ติดของตัวใดก็ตามไอ้นี่ ออกด้วย 30% 30% 1 ใน 3 1 ใน 3โดยประมาณนะครับ1 ใน 3โดยประมาณ โอ้ โหดอยู่นะ โหดอยู่นะถ้า skill ออกตรงนี้ก็ออกด้วยนะครับโหดอยู่โหดอยู่ โอ้กลายเป็น ดูจะดีกว่ามดยิงว่ะ <laughs> มดยิงแม่งต้องนับรอบอ่ะ ใช่ป่ะ เอาเดี๋ยวจะพูดต่อก่อน ถ้าเป็นมดตามโทษถ้าเป็นแมงตามนะครับบวก 20% นะครับก็ลดลงนะ โอกาสเหลือ 20% นะครับโอกาสน้อยลงHP มดลำเลียงบวก 40% การโจมตีจาก skill มดลำเลียง 70% การป้องกัน 60% การโจมตีบุกลุกก็ตีลังนะครับด้วยมดลำเลียงก็จะบวก 40% ป้องกันบุกลุกบวก 40% แล้วก็ damage มดลำเลียงบวก 25% ใช่ไหมตัวนี้ออกเลย เมื่อ skill โจมตีของมดลำเลียงออก skill นี้มีโอกาส 30% ที่จะออกตามไปด้วย โอ้โหไอ้ด้วงนี่ มึงตบกูมึงเจ็บด้วย มึงตบกูมึงเจ็บด้วยนะครับ มีโอกาสไม่ใช่ว่าได้เลยนะครับมีโอกาสอยู่ที่ 25% นะครับทุกครั้งที่โดนตบ ถ้ามันยังยืนอยู่ก็ลุ้น1 ใน 4ว่าจะ อีกฝ่ายจะโดนเสียหายด้วยหรือเปล่าจากเกราะของมันนะครับจากเกราะน้ำของมัน ในขณะที่แมงมุมมงกุฎเพลิงนั้น มีโอกาสสูงกว่าชาวบ้านเขาที่ 50% แต่ต้องสะสม 7 ชั้น <laughs> แต่ก็อย่างที่บอกนะ แมงนำทัพมีผลกับ มดที่อยู่ตรงสายเท่านั้นนะครับ ตรงถ้าไม่ตรงสายไม่ skill ไม่ออกนะครับไอความสามารถตรงนี้ status ตรงนี้ไม่ออกนะครับ คุณก็ดูเอาแล้วกันว่าคุณเล่นมดอะไร นะครับ ผมอาจจะไม่ใช่แมงมุมเว้ยผมอาจจะใช้ แมงป่องว่ะ หรือด้วง น่าสนใจน่าสนใจ เพราะว่าไอ้สีเงินซาฮาราผมไม่ออกก็ทีแล้วก็ไอ้แดง <laughs> อะไรนะคันไฟแดงผมก็ไม่ออกก็ที <laughs> เอาดูก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เป็นกลุ่มแมงที่ตึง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 ทั้ง3ตัว นะครับคุณเล่นสายไหนอยู่ก็เอาตรงสายไว้ก่อน ยังไม่ต้องข้ามสายก็ได้แล้วแต่คุณ แต่ถ้าเป็นเหมือนรอบแรกนะครับเหมือนชุดแรกเนี่ยมันคือเลือกที่ตัวหนึ่งนะตัวเดียวเลยนะ ไม่ใช่ว่าตัวหนึ่งเสร็จแล้วมานับสะสมใหม่ไม่ใช่นะ ตัวหนึ่งแล้วจบเลยจนกว่าจะเปิดซีซั่นใหม่ เนี่ยคือเปิดซีซั่นใหม่แล้ว เปิดรอบใหม่แล้วกันเปิดรอบใหม่แล้วก็ มีมาให้เลือกคือตัวเดิมก็ไม่มา เป็นตัวใหม่3ตัวเลย นะครับเนี่ยฉบับที่2เห็นไหมฉบับที่2ตามใจครับ ถ้าให้พูดตรงๆก็ตามใจ ถ้าจะให้ถามคำแนะนำก็แนะนำให้ตรงสายไว้ก่อน นะครับตรงสายไว้ก่อน นะ โอเค3ตัวโหด3ตัวโหด <laughs> ตึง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  สะสมอย่าลืมสะสมครับ2 เดือนครึ่งก็ได้เอามาใช้แล้ว นะครับ โอเค ขอบคุณที่ รับชมรับฟังนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ